เศษพลาสติกเหล่านี้บางครั้งอาจถูกมองข้าม เหมือนกับอบเชยที่วางไว้ชิ้นเดียวอาจดูไม่มีค่า แต่เมื่อเรานำมารวมกันแล้ว กลับสร้างกลิ่นหอมและคุณค่าให้สิ่งรอบข้าง AThingThatIsPieces ที่นี่จึงเปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นวัสดุสร้างสรรค์ ได้สร้างผลลัพธ์ที่ดีอย่างชัดเจนในพื้นที่ ผู้คนเริ่มมองเห็นคุณค่าใหม่ของขยะ และเกิดความกระตือรือร้นในการคัดแยกมากขึ้น พอมีโครงการนี้เข้ามาเหมือนคนในชุมชนเริ่มเห็นคุณค่าของขยะมากขึ้น รู้ว่าของบางอย่างยังกลับมาใช้ได้ หรือเอาไปสร้างประโยชน์ต่อได้จริงๆ บรรยากาศโดยรวมเลยเปลี่ยนไป คนเริ่มช่วยกันแยกขยะมากขึ้น แถมยังต่อยอดไปสู่การเห็นคุณค่าของฝาขวดน้ำที่สามารถกลายเป็นวัสดุสุดครีเอทีฟได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อผ่านการคัดแยกและออกแบบดีๆ ฝาขวดแต่ละชิ้นสามารถถูกเปลี่ยนเป็นอ c เซสซอรี่สุดชิคที่คนรุ่นใหม่ใส่ได้จริง เช่น สร้อยคอ กำไล และแหวน ฝาขวดน้ำถูกออกแบบให้เป็นเครื่องประดับเรียบหรู แต่มีสีสันลวดลายที่แตกต่าง ในแต่ละชิ้นสร้างความโดดเด่นเพิ่มเอกลักษณ์และความสนุกให้กับการแต่งตัว เทคตกแต่งกระเป๋า ฝาขวดน้ำชิ้นเดียวสามารถใช้เป็นเทคกระเป๋า หรือของตกแต่งเสื้อผ้า ทำให้ลุคสนุกและดูครีเอทีฟไม่ซ้ำใคร ที่รองแก้วน้ำ ฝาขวดน้ำหลายสีผสมกันเป็นชิ้นเดียว ใช้งานได้จริงและเพิ่มสไตล์ให้โต๊ะทำงานหรือมื้อกาแฟ ทำให้ทุกอย่างดูมีเอกลักษณ์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทุกชิ้นจึงกลายเป็นแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ที่มีเอกลักษณ์ และยังสร้างความภูมิใจให้กับชุมชน ผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าในฝาขวดน้ำและสนุกกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ โครงการนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องการจัดการขยะ แต่พลิกวิธีคิดเรื่องแฟชั่นให้ยั่งยืน ทำให้ชุมชนเห็นว่า ขยะพลาสติกสามารถกลายเป็นเทรนด์ใหม่ได้ แถมยังสร้างตัวตนแบบไม่ซ้ำใคร เพราะทุกชิ้นมีเรื่องราวของการสร้างสรรค์และความร่วมมือกันของคนในชุมชน และที่สำคัญความแฟชั่นแบบนี้ไม่ได้ทำร้ายโลก แต่สร้างคุณค่าให้กับสิ่งรอบตัว ซึ่งนอกจากจะสนุกและครีเอทีฟแล้ว ยังเป็นการโชว์ไลฟ์สไตล์ที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย